เทคนิคการซ่อมที่สามีทุกบ้านต้องรู้ไว้ช่วยประหยัดเงินได้เท่ากับซื้อบ้านได้เลย 1. น้ำแอร์ไหลโดนกำแพง ใช้ไม้แขวนเสื้อในบ้านมาตัดออกหนึ่งท่อน ดัดแล้วเสียบเข้าไปในท่อน้ำทิ้งของแอร์ ด้านบนดัดขึ้นแล้วดัดลงอีกที ทีนี้น้ำก็จะไม่ไหลโดนกำแพงอีกแล้ว 2. ก๊อกน้ำหยดไม่หยุด ส่วนใหญ่ปัญหาเกิดที่ตัววาล์วใช้ไขควงงัดฝาครอบบนออกก่อน ใช้ไขควงปากแฉกไขน็อตออก ถอดมือจับก๊อกน้ำออก ใช้ประแจขันวาล์วให้แน่น ขันเสร็จแล้วน้ำไม่รั่วอีกเลย ใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปตามเดิม ปัญหาก๊อกน้ำรั่วก็หมดไป 3. เตาแก๊สจุดไม่ติด อย่าใช้ไฟแช็กจุดเองอันตรายมาก สาเหตุคือหัวเตาเล็กอุดตัน ใช้ไม้จิ้มฟันแคะเศษขี้ผงออก แช่หัวเตาในชามที่ผสมน้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาน้ำเขย่าสักพักจะมีคราบสกปรกออกมา ใส่หัวเตากลับเข้าไปเปิดแก๊สดู ไฟแรงดีใช้งานได้ปกติ 4. ฝักบัวรั่วไม่ต้องรีบซื้อใหม่ วิธีแก้ง่ายมากแค่ถอดหัวฝักบัวกับสายออก เอายางกันรั่วออกแงะฝาทองเหลืองด้านบน ดึงสายยางด้านในออกตัดตรงที่รั่วทิ้ง เสียบสายกลับเข้าไปใหม่ก็ใช้งานได้ไม่มีรั่ว 5. เตาแก๊สพอปล่อยมือไฟก็ดับจุดติดยากมากเพราะเข็มเซ็นเซอร์สกปรก ใช้กระดาษทรายขัดเบาๆบนเข็มรับความร้อน เสร็จแล้วจุดไฟติดง่ายมาก 6. เครื่องซักผ้าเติมน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำออกเลย เทคนิคที่ช่างไม่อยากบอก นอนเครื่องซักผ้าลงถอดแผ่นปิดออก ไขชิ้นส่วนระบายน้ำออกมาดู ดูว่ามีอะไรอุดตันอยู่ 7. ล้างเครื่องทำน้ำอุ่น ขั้นแรกถอดปลั๊กรอให้อุณหภูมิน้ำต่ำกว่า 40 องศาเซลเซียส ปิดวาล์วน้ำเย็นแล้วเปิดวาล์วปล่อยแรงดัน ขั้น 2 ถอดท่อน้ำร้อนและเย็นออก เปิดช่องระบายน้ำทิ้งออกให้หมด ขั้น 3 นำท่อน้ำเย็นต่อเข้ากับช่องน้ำร้อน แล้วเปิดวาล์วน้ำเย็นเพื่อให้น้ำไหลล้างตะกรันภายใน เสร็จแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นก็สะอาดเหมือนใหม่